ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านคำแคน ตั้งอยู่ระหว่างหมู่ที่ หนึ่ง และ สิบสอง ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สังกัดพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ขอนแก่นเขต สอง โรงเรียนบ้านคำแคน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน บริหารงานโดย นางอัชรา หนวดสันติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำปากดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำแคน โรงเรียนบ้านคำแคน ได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และได้ดำเนินการตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดังนี้ ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านคำแคน ตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านคำแคน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีการจัดประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่ และมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ในสถานศึกษา เป็นต้น มาตรการที่ สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านคำแคน มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองจำแนกนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และมีการรายงานการรายงานสภาพปัญหาการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษา มาตรการที่ สาม ด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษานักเรียนที่มีปัญหา และมีการส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านคำแคนยังได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ในการประสานติดตาม และบริการให้คำปรึกษาให้กับนักเรียนที่มีปัญหาทุกคน มาตรการที่ สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องปัญหายาเสพติด และอบายมุขในโรงเรียน มีการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ และจัดกิจกรรมต่าง ๆ เพื่อให้นักเรียนห่างไกลจากยาเสพติด มาตรการที่ ห้า ด้านบริหารการจัดการ โรงเรียนบ้านคำแคน มีนโยบาย ยุทธศาสตร์และแผนงานโครงงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีกิจกรรมตามหลักโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีคณะกรรมการดำเนินงานและห้องปฏิบัติงาน ทางโรงเรียนยังได้มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน และมีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ